นี่เรามาถึงดรีมเวิลด์กันแล้วนะ
ตลอดการใช้บริการ
ตอนนี้เข้าหนึ่งปีหนึ่ง
และเรามีบริการต่างๆไว้บริการทุกท่านตามจุดต่างๆด้วยค่ะ ดรีมเวิลด์
เออเหมือนเลย
ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานตลอด
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ มันตุ๊กตาไม้มั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกที่มีคนอยู่ไหม
ไม่มี
มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ ตรงนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไร
อะไรอ่ะ ตุ๊กตาหุ่นทหารทะ เฮ้ยหุ่นกระถาง
เฮ้ยเสือ
เสือเหมือนเสือทีโต๊ดเนอะ ทำอะไร
ตัวก๊อกบ้านนี้
มีคนอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
บ้านหลังเนี้ย
หลังนี้ล่ะ
ไม่มี
ไม่มี โอ้ยหายหลายบ้านเลยลูก หลังนี้จะมีคนอยู่ไหมเนี่ย
มาม่าหายไปไหน
หมาม้าไปนู่นแล้ว
ไอ้การ์ตูน นี่ก็การ์ตูนให้อาหารเดี๋ยวเดี๋ยว หมา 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 แล้วหมา
อันนี้หมาใช่ไหม
ใช่
หมามันทำอะไรเนี่ยโอ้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 ยไปฉี่ใส่หมาม้าด้วยเตอร์มีเซนเซอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำอยู่อะ ฮะ
เอ้ยไม่เอามือลงไปนะเตอร์
<laughs> ก็อาบน้ำน้ำไม่สะอาดด้วย
น้ำไม่ค่อยสะอาดนะลูก
โอ้โหเตอร์ทำท่าสู้กับมังกร
ไฟ ไฟมาแล้ว
นะคะ นะ
โอ้ตรงนี้เป็นบ้านเห็ดนะนี่มีหลายหลังเลยเฮ้ยเราไปก๊อกก๊อกดูที่มีใครอยู่ไหมลูกลองไปก๊อกก๊อกดูที่บ้านมดมีใครอยู่ไหมนี่ประตูหน้าบ้านอยู่ทางนี้เปล่า นี่ไงประตูบ้าน ก๊อกก๊อกสิ
ไม่มีใครอยู่
มีใครอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีหลังนี้
มีตัวมดเยอะ
โอ้มีมดอยู่เยอะเลยเหรอแถวนี้ ก๊อกก๊อกก๊อก
มด
มดมดอีกแล้ว
มด
โอ้โหมดเป็นฝูงมดเลยนะเตอร์ม้ากับแพ้มดนะ เตอร์ ตัวอะไรอ่ะ เตอร์เข้าไปในปากมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยปากฉลาม เฮ้ย ม้าเข้าไปคนไหม ฉลามกินไปเลย ให้ฉลามกินไปเลย <laughs>
ไปแค่นั้น
โอ้ยติดโดนฉลามกินไปแล้วโอ้ยในท้องฉลามเนี่ยโอ้ยเตอร์เตอร์ติดอยู่ในท้องฉลามนะครับ
เอามาเร็ว
เออ ชนะด้วยอ่ะมางัดข้อใครก็ชนะอยู่แล้วเนาะ
เก่ง ทำไม
โดยเฉพาะกับปลา
<laughs>
นี่เออทำไมเขาหลับอยู่เนี่ย มีพัดลมด้วยโหพนักงานมาแอบอู้ได้ไงเนี่ย ฮะพนักงานแอบอู้เหรอหลับอยู่เนี่ยเตอร์ ปลุกเขาไหม
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ดอกกุหลาบ
ไม่ใช่ลูกอันนี้เขาเรียกว่าดอกทานตะวัน ของจริงด้วยเหรอ
ยา
ซันฟลาเวอร์โอ้ยดอกทานตะวันถ่ายได้มามาถ่ายให้
หน้าม้าจะบานเหมือนดอกทานตะวัน
เออไม่บานหรอก
อยู่ตรงไหนดีป้าข้างในใช่ไหม
เออข้างในเลย ตรงนั้นแหละโอ้โหหน้าบานเป็นทานตะวันแน่มามา วันทู โอ้โห ยกดาบเหรอ ยกได้ไหมยกได้ไหม ดึงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีสัตว์ป่า
อ๋อมีสัตว์ป่าด้วยเหรอเตอร์ เออเอาเอาไปดูไอ้นี่ก่อนเตอร์ ตรงนี้มีอะไรนะเจ้าหญิงนิทราใช่ไหม นี่ถ้ำมังกรอยู่นี้ไปขึ้นไปเลยเตอร์นำไปเลย
แม่มาเป็นหัวหน้า
เออเตอร์นำเป็นหัวหน้าดูนี่เตอร์มีอัศวินอยู่ด้วย มีอัศวินอยู่สามคน เจ้าหญิงนิทราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในนี้เหรอ เห็นไหมเข้าไปดูใกล้ๆ
อุ้ยม้าหัว
อะไร
ม้าหัวชน
โดนอัศวินทำโทษโดน นักรบชุดเกราะทำโทษกลัวเข้าไปจะมืดอะสิ เธอไม่ต้องเข้าหรอกมืด เนี่ยมืดตื้อเลย มืดนะ เออ ข้างในมีสมบัติเต็มเลย นี่นะข้างในนะข้างในนี่เป็นถ้ำของมังกรแน่ๆเลยเตอร์ พอเห็นตัวมังกรแล้วนอนอยู่ ถ้ำสมบัติมังกรนะมีเพชรนิลจินดาเต็มเลย โอ้ เข้ามาในถ้ำสมบัติมังกร นี่ตรงนี้จะมีทองมีดาบ มีมงกุฎ มีนักรบชุดเกราะอยู่ ต้องระวังนะเนี่ย นี่ มังกร มาน่ากลัวมากเลย
ทำไม
มืดแต่มันมีสมบัติด้วย เราเปิดไฟเออ
ที่ปาเข้าไปเมื่อกี้อะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นยังไง
ก้าวขึ้นไปข้างหนึ่งเออนั่นแหละ เยี่ยมมากนั่นแหละเดี๋ยวป้าอุ้มลงเอง
ทองหล่อค่ะ
นี่ คนขับ
ทองหล่อค่ะ
ไปทองหล่อครับ
ไปทองหล่อ
ไปทองหล่อนะ
ว่าจะไปซอยพนิยะ
ไปทางนี้ยะ อ้าวลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอะเตอร์
รองเท้าเป็นรถ รองเท้าปลอมตัวมาเป็นรถ
เหรอรถรองเท้าเหรอ
ใช่
แล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ห้ามทิ้งขยะ
อ๋อเขาบอกว่าห้ามปีน เออโอ้โหนี่ไม่ได้หรอก
เติมน้ำมันครับ
อ่ะเติมหน่อยค่ะ เติมน้ำมันหน่อยค่ะลูก
นี่รถโอ้โหดูหน้าสิหน้าโหดมากเลย นี่เป็นไรเด็กปั๊มเหรอ ฮะ
เด็กปั๊ม
น้องเตอร์เป็นเด็กปั๊มเหรอครับ เออนี่หมู่บ้านผัก เตอร์ไปดูที่มีใครอยู่ในบ้านเปล่าเนี่ยแอบดูในหน้าต่างสิโอ้ตรงนี้มีพิซซ่าอยู่ด้วยเตอร์ เนี่ยพิซซ่า เห็นไหม โอ้หน้าต่างเขาปิดอยู่หมดเลยเตอร์
ไปดู
บ้านขนมหวานโอ้ยตรงนี้มีผักอะไรเต็มเลยเตอร์
ผักผลไม้ จะมี
ผักผลไม้
จะมีประโยชน์
อ๋อผักผลไม้มีประโยชน์เหรอ อันนี้เตอร์อันนี้หมาม้าใช่บ้านขนมหวานไหมเนี่ย พัดลมโดนัท โอ้ยดูดิโซฟาโซฟาก็เป็นเค้กเลย โอ้โหเตอร์เตอร์กินหมดเลยโอ้เอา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  โอ้ยมีมากระลองด้วย
โต๊ะมากระดอง
โอ้เก้าอี้ก็น่ารัก
คุกกี้ใช่ไหม
โอ้ดูห้องอาหารสิ เตอร์มีเค้กอยู่บนโต๊ะอาหารด้วยนี่ โอ้เค้ก ไงบ้างหมาม้า น่ารักเนอะบ้านนี้ นี่ชุดเครื่องครัวก็เป็นเค้กหมดเลยโอ้ดูม่านสีชมพูเลย ฮะโอ้ ไอติมยักษ์
สอนสอน
นี่โต๊ะอาหาร
ง่วงไหมลูก
เฮ้ยนี่ที่นอนเหรอเตอร์
ง่วงขึ้นไปนอนเลยลูก
เออขึ้นไปนอนเลยโอ้เอานอนแล้ว หลับฝันดีฝันหวานแน่เลยเตอร์นอนเตียงช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
ง่วงนอน
ง่วงนอน โอ้ตรงนี้มีจักรเย็บผ้าด้วยหรอมา
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
อ่ะไปเสร็จแล้ว
ไป
น่ารักเชียว
เออไป ไปดูนู้นต่อ ไปดูต้นไม้พูดได้ใช่ไหมเตอร์ นี่เราเดินล็อกกำแพงมาเลยนะ กำแพงปราสาท เมืองโฟโตเพีย
สไลเดอร์
โอ้ยนี่เป็นสไลเดอร์หรือเปล่า มะละกอมั้ง โอ้โหนอนได้พอดีเลย เลอะเทะแล้วคราวนี้
แต่ประหลาดกลับหัว
ก็มันเป็นปราสาทกลับหัวนี่ปราสาทมันพังลงมาใช่ไหม มันกลับหัวอยู่นี่ปีศาจกลับหัวอยู่นี่เห็นไหมเตอร์ โอ้ย
มังกร
สามตัวเลย
เราไปดูต้นไม้พูดได้ไหม
นู่นไงฟ้าเห็นแล้วเห็นปะเตอร์
เห็น กอริลลา
เฮ้ยมีก็อดซิลล่าด้วยเหรอ
เราต้องเดิน ต้นไม้พูดได้
นี่ไงใช่ไหมเตอร์
ใช่
เตอร์ลองเข้าไปสิ
เดี๋ยวจะ
เขาจะพูดกับเราไหมเนี่ย
ไม่เป็นรูปปั้น
เขาเป็นรูปปั้นเหรอ
ใช่ที่ดรีมเวิลด์มันเป็นรูปปั้น
อ๋อมันเป็นรูปปั้นเตอร์วายูนสิอ๋อเขาเป็นเหมือนเหมือนแขนขาเลย ใช่ไหมหมามา
แมงมุมเกาะ
ใช่เป็นต้นไม้แบบ
เออ
เป็นต้นไม้มีชีวิตป่ะต้นไม้มีชีวิตอ่ะ
ต้น อ๋อต้นไม้มีชีวิตเนาะ โอ้ว้าว ดูเขามองหน้าเตอร์ด้วยใช่ไหมน่ะฮะ
ใช่เป็นรูปปั้น
เป็นรูปปั้นเหรอโหมีแมงมุมเกาะด้วยเนาะ
ใช่
เออเข้าไปในปากก็อดซิลล่าสิ เฮ้ย เตอร์เข้าไปเลยเอามาเข้าไปแล้ว มาม่าโดนจับอยู่เตอร์เตอร์ มาม่าโดนก็อดซิลล่าจับไปแล้ว เตอร์ก็โดนเหรอ ใครกล้าเข้าไปในปากมั่ง
มาเอง
มาม่าเข้าไปในปากก็อดซิลล่าแล้วเตอร์จะไปช่วยมาไหม
อุ้ยมันเป็นยาง
เป็นยางเหรอ
เป็นยางเป็นยาง
อ๋อถึงว่าเนอะไม่เจ็บเนอะ
เออไม่เจ็บ
อืม แสดงว่าคนหัวกระแทกบ่อย เฮ้ยนี่มันบ้านฮอบบิทนี่มาม่า
ยาฮ
มีบ้านฮอบบิทอยู่ด้วย
ูไหนมาไปดูสิ
ดูที่เตอร์เตอร์
บ้าบ้านฮอบบิท
นี่บ้านฮอบบิทไปดูที่มีใครอยู่ไหม
เล่นซ่อนแอบไหม
ลองไปก๊อกก๊อกก๊อกสิ มีใครอยู่ไหม
No
เตอร์มีใครอยู่ไหมลูก
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเหรอแล้วบ้านหลังนู้นน่ะ
มีไหม ฮะ มีไหมไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยมีหลังนู้นด้วยเดีย
ตรงนู้นมีบ้านอีกหลังนึง ยักษ์มันเป็นไรอยู่อะมา
มันเหมือนโดนคำสาปให้แข็งปะ
เออคำสาปให้กลายเป็นหินเนอะโดนฝังดินอยู่ เออเข้าไปในปากยักษ์เลยลูก เข้าไปเลยเนี่ยปากยักษ์ ให้ยักษ์อมไว้